อัปเดตอาการหมอกฤตไทป่วยมะเร็งดุสุดในรอบ 5 เดือน กับความหวังที่ยังมีอยู่ อัปเดตอาการหมอกฤตไทป่วยมะเร็งดุสุดในรอบ 5 เดือน กับความหวังที่ยังมีอยู่ยังได้รับกำลังใจอย่างต่อเนื่องสำหรับเรื่องราวชีวิตของหมอกฤตไทเจ้าของเพจสู้ดิวะที่เปิดเผยว่าตัวเองป่วยเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายในวัย 28 ปี ทั้งที่เป็นคนออกกำลังกายดูแลสุขภาพตัวเองมาโดยตลอดที่ผ่านมาหมอกฤตไทต่อสู้กับโรคร้ายนี้มาอย่างต่อเนื่องโดยในช่วงเดือนเมษายน 2566 หลังจากสู้กับมะเร็งมา 6 เดือน สัญญาณดีเริ่มมาบ้าง ก่อนที่ปอดขวาจะยุบตัวลงไปครึ่งหนึ่งจากของเดิม ก้อนเล็กๆที่ปอดซ้ายหายไปเกือบหมด ไม่มีก้อนมะเร็งขึ้นใหม่ ไม่มีการกระจายไปจุดอื่น กระทั่งล่าสุด Facebook สู้ดิวะ มีการสรุปการรักษาของหมอกฤตไทในรอบ 5 เดือนที่ผ่านมาว่าทำอะไรไปบ้าง หลังจากโพสต์สุดท้ายในเดือนเมษายนที่ผ่านมา ซึ่งหมอกฤตไทเผยว่าตนได้ผ่านการผ่าตัดสมอง และได้รับการฉายแสงที่สมองกับที่หลัง ซึ่งฉายหลายรอบมาก ส่วนการรับคีโมก็มีภาวะแทรกซ้อนมากมาย จนต้องรับยาสเตียรอยด์ปริมาณมาก และเป็นเวลานาน ส่วนอาการโรคอื่นๆที่แทรกซ้อนเข้ามาอาจจะมีโรคต่อมหมวกไตทำงานบกพร่องเพิ่มอีกโรค รวมถึงเจอมะเร็งก้อนใหม่ขนาดใหญ่ แต่ที่แย่ที่สุดก็คือการปวดที่กระดูกและซี่โครงอย่างรุนแรง และทำให้ร่างกายของหมอไม่สามารถเล่นบาสเกตบอลได้อีกแล้ว เรื่องชีวิตประจำวัน หมอต้องกินยาวันละประมาณ 20 เม็ด เช้าก่อนอาหาร เช้าหลังอาหาร และกลางวันและก็เย็นก่อนนอน ทำให้ในรอบ 5 เดือนที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่ตัวโรคดุร้าย และไม่ใจดีกับ 6 เดือนแรก ทำให้ในสมองเริ่มคิดไปต่างๆนานาว่า ผมจะทนกับความเจ็บปวดนี้ไปทำไมนะ ดังนั้นคุณหมอจึงได้ปรึกษาหมอจิตแพทย์ และได้รับยาต้านซึมเศร้าและยาจิตเวชตัวอื่นๆ ซึ่งโชคดีมากๆ ที่ตนยังมีวันนี้ มีชีวิตเขียนโพสต์นี้ให้กับทุกคน คำถามหนึ่งที่อาจารย์หมอจิตแพทย์ได้ถามคือ อะไรทำให้ผมยังมีชีวิตอยู่ คำตอบคือ ผมอยากเห็นหนังสือสู้ดีวะได้ตีพิมพ์ คำตอบนี้เป็นการตอบทั้งน้ำตา เพราะผมไม่รู้ว่าวันที่สู้ดีวะวางขายตามร้านหนังสือ วันนั้นผมจะยังมีชีวิตอยู่ไหม จริงๆผมไม่สนใจด้วยซ้ำ ผมสนแค่ว่าตัวแทนความคิดผมได้เกิดขึ้นมาแล้วจริงๆ และในวันนี้ผมเขียนมันเสร็จแล้ว สำนักพิมพ์ที่ผมเลือกเป็นของนิ้วกลม ผมส่งเนื้อหาไปให้ ปกติต้องมีการตรวจแก้ แต่งานนี้พี่นิ้วกลมบอกว่าพี่ไม่แก้อะไรเลย เรามาตีพิมพ์กันเถอะ ต้องขอบคุณเพื่อนอีกคนมากๆที่จัดการเรื่องนี้ให้ เพราะผมมีกระบวนการรักษาร่างกายและลมหายใจที่ต้องจัดการเหมือนกัน ภาพที่เห็นนี้เป็นเวอร์ชัน draft ส่วนเวอร์ชัน final ที่ทุกคนจะได้เห็น จะเปิดโชว์ทางออนไลน์วันที่ 30 กันยายน 2566 ทางเพจ Round Finger และขายวันแรกในงานหนังสือณศูนย์สิริกิติ์กับร้านหนังสือทั่วประเทศ อย่างไรก็ตามในขณะเดียวกัน ก็ยังมีคนมาให้กำลังใจคุณหมอไม่ขาดสาย และยังดีใจอยู่เสมอที่ได้อ่านโพสต์ของคุณหมอ ในขณะที่นิ้วกลมนักเขียนชื่อดังก็บอกว่าภูมิใจที่ได้ทำหนังสือเล่มนี้กับคุณหมอ หนังสือเล่มนี้เหมือนชีวิตของหมอเลย มันส่งพลังงดงาม และเปี่ยมไปด้วยแรงบันดาลใจ และขอให้คุณหมอมีพลังใจอยู่เสมอ